วัดเชียงทอง มงกุฎทองแห่งหลวงพระบาง ในเมืองมรดกโลกที่โอบล้อมด้วยภูเขาและแม่น้ำ มีวัดหนึ่งที่เปล่งประกายราวอัญมณีแห่งศรัทธา และเปรียบเหมือนลมหายใจของหลวงพระบาง รวมถึงเป็นสถาปัตยกรรมที่งดงามที่สุดของลาว นั่นคือวัดเชียงทอง มรดกทางศิลปะ ศาสนา และตำนานที่มีชีวิตอยู่ ประวัติและสถานที่ตั้งของวัดเชียงทอง วัดเชียงทอง หรือวัดเชียงทอง ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองหลวงพระบาง แขวงหลวงพระบาง ประเทศลาว ที่ตั้งอยู่ตรงมุมแม่น้ำโขงบรรจบกับแม่น้ำคาน มีพื้นที่ประมาณ สองหมื่น ตารางเมตร หรือประมาณ ยี่สิบ ไร่ มีอาคารหลักรวมกว่า ยี่สิบ หลัง รวมทั้งอุโบสถ หอพระ หอธรรม หอราชยาน วัดนี้สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสาม หรือคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ โดยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช กษัตริย์แห่งอาณาจักรล้านช้าง เพื่อใช้เป็นวัดประจำราชวงศ์และประกอบพระราชพิธีสำคัญ เมื่อย่างเท้าเข้าสู่บริเวณวัด สิ่งที่ดึงสายตาทันที คือสิมหลักหรืออุโบสถทรงล้านช้าง หลังคาโค้งต่ำทอดยาวจรดพื้น คล้ายปีกนกฟ้า แผ่ร่มเงาแห่งธรรมะ ด้านหน้าตกแต่งด้วยลวดลายแกะไม้สีทองอาราม ส่วนผนังด้านหลังประดับด้วยกระจกโมเสก ภาพต้นจำปา ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวลาวเชื่อว่าให้พลังชีวิต จุดเด่นด้านสถาปัตยกรรม สิมหรืออุโบสถ ทรงหลังคาสามชั้น ลดหลั่นแบบล้านช้างแท้ กระจกโมเสก ภาพต้นจำปา และตำนานพระเวสสันดร หอราชยานที่เก็บราชรถทองคำสำหรับขบวนพระศพกษัตริย์ มีตำนานเล่าว่าต้นจำปาที่อยู่ในภาพผนังหลังอุโบสถนั้นมีชีวิต และในอดีตเคยมีพม่านำทหารมาล้อมเมืองหลวงพระบาง แต่เมื่อพยายามบุกเผาวัดเชียงทอง พอไฟลามถึงต้นจำปา กลับมีลมแรงพัดดับเพลิงทันที ชาวเมืองจึงเชื่อว่าต้นจำปาคือวิญญาณผู้ปกป้องวัดจากภัยของอธรรม วัดเชียงทองเป็นวัดราชวงศ์ของอาณาจักรล้านช้าง กษัตริย์ทุกพระองค์ต้องมาทำพิธีราชาภิเษกที่นี่ และเมื่อเสด็จสวรรคต พระศพจะถูกนำขึ้นราชยานทองที่เก็บไว้ในหอใหญ่ภายในวัด ราชยานทองคำสูงเกือบ สิบสอง เมตร หนักหลายตัน ตกแต่งด้วยพญานาคเจ็ดเศียรและพญาครุฑสื่อถึงพลังอำนาจของกษัตริย์ และจะเปิดให้ชมเฉพาะบางช่วงของปีหรือในงานบุญใหญ่เท่านั้น อีกหนึ่งเรื่องเล่าที่หลายคนไม่รู้ มีชาวบ้านหลวงพระบางกลุ่มหนึ่งเชื่อว่า ใต้ลานวัดเชียงทองเคยมีงูทองคำขนาดใหญ่อาศัยอยู่ มีเพียงผู้ที่มีบุญเท่านั้นจึงจะเห็นมันเลื้อยในเงา ตอนเช้าบางคนว่า งูนั้นคือเทพารักษ์ผู้คุ้มครองพระบรมธาตุที่ซ่อนอยู่ใต้ดินลึก ยังมีเรื่องเล่าขานกันเป็นตำนานว่า ก่อนที่จะสร้างวัดนี้ พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชได้ทำสมาธิภาวนา เพื่อขอให้พระอินทร์ชี้ทาง ว่าจะสร้างวัดประจำราชวงศ์ไว้ที่ใดจึงจะเป็นสิริมงคลสูงสุด ในคืนหนึ่ง พระองค์ทรงสุบินว่า มีต้นไม้ทองคำผุดขึ้นมาจากผืนดิน ตรงจุดที่แม่น้ำคานบรรจบกับแม่น้ำโขง มันส่องแสงเรืองรองจรัสฟ้า และมีเสียงแว่วกังวานว่า จงสร้างวัดณที่นี้เถิด ที่ซึ่งพลังแห่งแผ่นดินจะรวมกันเป็นหนึ่งเดียว เมื่อพระองค์เสด็จมาตรวจสถานที่จริง ก็บังเอิญพบต้นไม้ใหญ่ใบสีทองอาราม ขึ้นอยู่เพียงต้นเดียวกลางป่าริมโขง พระองค์ทรงเชื่อทันทีว่า นั่นคือต้นทองคำตามนิมิต และจึงเลือกที่ตรงนั้นเป็นที่สร้างวัดหลวงแห่งอาณาจักรล้านช้าง และบางคนเชื่อว่า ภาพกระจกโมเสกต้นจำปาที่อยู่ด้านหลังอุโบสถนั้น อาจไม่ได้เป็นแค่สัญลักษณ์ของดอกไม้เมืองลาวเท่านั้น แต่คือการสื่อถึงต้นไม้ทองคำในนิมิตของกษัตริย์ ต้นไม้แห่งปฐมเหตุที่ทำให้เกิดวัดเชียงทองแห่งนี้ด้วย วัดเชียงทองยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวหลวงพระบาง โดยเฉพาะในวันสำคัญทางพุทธศาสนา เช่นวันปีใหม่ลาวเดือนเมษา ที่นี่จะเนืองแน่นด้วยผู้คน สรงน้ำพระ ฟังธรรมและเวียนเทียน มีการแห่พระพุทธรูปสำคัญออกมาจากสิม ทำพิธีขอพรปีใหม่และประพรมน้ำศักดิ์สิทธิ์ มีการตกแต่งวัดด้วยผ้าและธงผ้าจำปา ถ้าพระธาตุหลวงเวียงจันทน์คือหัวใจแห่งลาว วัดเชียงทองก็คือจิตวิญญาณแห่งล้านช้าง เป็นสถาปัตยกรรมที่เป็นดังอัญมณีแห่งศรัทธา บอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ ความศรัทธา และความรักของคนลาวต่อแผ่นดินของตน ถ้าคุณหลงใหลเรื่องเล่าศิลปะและตำนานเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องของเรานะครับ แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งหน้ากับศิลป์สถาน สวัสดีครับ